การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ กรกฎนะครับ กรกฎเดือนเดือนนี้นะ เป็นเดือนมองว่าเป็นเดือนรวยนะ เพราะทั้งดาวพระอังคารกับทางด้านของดาวพระศุกร์เนี่ย ซึ่งเวลาโคจรร่วมเรือนกันแล้วเนี่ยถือว่าเป็นดาวคู่มิตรถูกไหมมาโคจรอยู่ในเรือนของภพการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ชาวกรกฎเนี่ยนะ ก็จะมีเงินมีทองนะ กลับเข้ามาสู่เรือนชะตานะครับ เงินทองมาจากสองภาคส่วนนะครับหนึ่งมาจากเรื่องงานที่ตัวเองกระทำมาอย่างเช่นเงินรายได้เงินเดือนนะ เงินเดือนถ้าอยากจะมีเกณฑ์ขึ้นก็ได้ขึ้นได้นะครับ เงินเดือนเงินทรัพย์เนี่ยนะ จากการที่งานที่เราได้กระทำสมมติว่าทำเงินจากงานที่กระทำเนี่ยคืออะไร เงินถ้าเราทำมากนะเราก็ได้มาก ทำน้อยได้น้อย เพราะฉะนั้นไอ้เงินตัวนี้มันเข้ามาส่วนหนึ่งแล้ว แต่มันดันมีดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับ โคจรเข้ามานะครับ อีกตัวตัวหนึ่งด้วยนะ พระศุกร์เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเงินจากโชคลาภนะ เงินจากความโชคดีอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนเดือนนี้นะมีเกณฑ์ได้รับโชคได้รับโชคดีนะ กลับเข้ามานะ จากเล็กๆเนี่ยมองเหมือนมองเหมือนเล็กๆ แต่มันไม่ได้มันไม่ได้น้อยอ่ะนะ มันก็เรียกว่ามันพอเพียงนะกับสิ่งที่ต้องใช้นะ สิ่งที่ได้เข้ามานะครับ ที่พอเงินที่ได้มาจากโชคลาภเขาเรียกเงินไม่คาดฝันถูกไหมอ่าโชคลาภส่วนที่หนึ่งและอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างเช่นว่าใครทำตัวเป็นนายหน้าอย่างเงี้ยนะครับ มีอาชีพเป็นนายหน้านะเดือนเดือนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะได้รับโบนัส ได้รับค่านายหน้านะครับ ได้รับผลกำไร ได้รับเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะ จากงานอื่นๆด้วยนะ ที่ไม่ใช่นายหน้าค้าขายที่ดินค้าขายบ้านอย่างเดียวนะ เปอร์เซ็นต์อื่นๆนะครับ เช่นไปช่วยคนนู้นคนนี้เขาเอาไว้อย่างเงี้ยนะ พอช่วยสำเร็จปุ๊บเขาก็ให้เป็นของขวัญเนี่ยนะครับ ของกำนันของถูกใจกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตา เพราะฉะนั้นกรกฎก็ถือว่าการเงินคล่องเลยนะ ใครทำอ่าเป็นนายหน้าอย่างเงี้ยนะ อ่าได้ขายที่ได้ไงนะ พอขายที่ได้ขายบ้านได้ขายอสังหาให้ได้บางทีเราเป็นเซลล์ไปค้าขายอ่าที่ดินนะครับ ขายคอนโดอะไรเงี้ยนะ เดือนนี้กลับทำยอดได้นะ จากที่นิ่งๆอยู่นะครับ ก็กลับมาทำยอดได้นะ เพราะฉะนั้นกรกฎนะครับ ถือว่าเป็นเดือนดีนะ ของการหาเงินหาทองหาทรัพย์อะไรต่างๆนะครับ จะไปที่ไหนจะไปแห่งหนใดนะครับ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะเช่นว่าจะไปหยิบหยิบยืมใครอ่ะ สมมุติคนบุญน้อยๆหน่อยนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าว่ากรกฎไม่ได้มีกรกฎแล้วดวงเหมือนกันหมด ก็มีกรกฎแบ่งเป็นช่วงปีช่วงเดือนช่วงวันช่วงเวลาอะไรเงี้ยถูกไหมเพราะฉะนั้นกรกฎเหล่านี้ก็อยู่ที่บุญที่กุศลที่ติดตามมาด้วยนะสมมติเอาบุญบุญมากๆเขาขายที่เขาได้ค่าเปอร์เซ็นต์ค่านายหน้านะก็ปล่อยเขาไปแต่ถ้าใครบุญน้อยหน่อยนะครับ บุญน้อยหน่อยเนี่ยก็คือว่าเวลาไปขอความช่วยเหลือนะครับจากมิตรสหาย จากเพื่อนนะครับจากพี่น้องนะก็จะได้รับความช่วยเหลืออนุเคราะห์กลับเข้ามานะครับบางทีเนี่ย เป็นในเรื่องของแง่มุมมองในช่องทางการทำธุรกิจแง่มุมมองนะในการหาเงินหาทองต่างๆนะครับ ก็จะเขาเรียกว่าเราก็จะหาเงินหาทองหาทรัพย์ได้จากกลุ่มเหล่านี้นะได้ด้วยนะบางทีเพื่อนแนะนำไงไปทำงานตรงนั้นสินะครับเอาของไปขายให้กับคนคนนี้สิเนี่ยมีคนแนะนำนะถูกไหมเนี่ยได้เงินได้ทองกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกรกฎาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวกรกฎ เรื่องหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่า ยังมีทั้งดาวพระพฤหัสนะครับกับทั้งดาวพระราหูว่าบางคนเขาบอกเอ๊ะพระฤหัสมาเป็นราชาในภพกรรมะในหน้าที่การงานของกรกฎแล้วทำไมหน้าที่การงานฉันยังไม่ไม่โดดเด่นอ่ะมันมันมันต้องแบ่งกันนะนะก็ราหูก็เข้ามาก็เป็นงานที่แบบว่าต้องแบ่งกันทำอย่างเช่นจะได้ตำแหน่งอะไรสักตำแหน่งนึงเนี่ยเกิดขึ้นในตำแหน่งนั้นนะครับก็ต้องมีเขาเรียกมีผลประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นไปในลักษณะว่าต้องทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยนะบางทีทำงานร่วมกับคนที่ไม่ชอบอย่างเงี้ยนะทำงานร่วมกับ สิ่งที่บางทีทำให้เราอึดอัดใจนะแต่ว่าดวงเริ่มเปิดขึ้นแล้วนะดวงเริ่มเปิดขึ้นแล้วพระหัสมาเป็นราชายังไงก็ต้องเป็นราชาเดี๋ยวรอพระอาทิตย์มาทับลักษณ์อีกระลอกหนึ่งก่อนนะครับพอพระอาทิตย์มาทับลักษณ์เนี่ยนะในเดือนเดือนนี้มาจากกระดุมพระด้วยถูกไหมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่หวังเอาไว้ว่าจะได้มาเนี่ยเดือนนี้เดือนนี้แหละนะกรกฎาคมนี่แหละนะมีเกณฑ์ได้มานะครับใหญ่ด้วยนะบางคนรอตำแหน่งใหญ่ๆนะเดือนนี้นะครับก็ยัง ถือว่าดาวมันโคจรเข้ามาเกื้อหนุนแล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเต็มที่เต็มกำลังแล้วนะ มาให้การอนุเคราะห์แล้วนะมอบหมายงานดีๆมอบหมายงานใหญ่ๆให้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเปลี่ยนแปลงนะครับ งานต่างๆนะเดือนเดือนนี้ถือว่าดีนะเดือนนี้ถือว่าดีนะครับบางทีไปทำงานต่างประเทศไปทำงานที่ไกลอ่ะพระพุธนะมาจากวินาศไงนะมาโคจรมาถึงตัวมาทับลักเนี่ยนะครับบางทีไปสมัครงานที่ไกลพอได้งานใหม่ปุ๊บกลายเป็นงานอะไรใหญ่ขึ้นนะตำแหน่งใหญ่ขึ้นคนที่ทำงานต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ยนะเดือนนี้แหละได้รับได้รับมอบหมายหน้าที่ต่างๆที่มันมีภาระหนักขึ้นใหญ่ขึ้นนะบางคนบอกเอ๊ะทำไมอยากได้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นนะ กลายเป็นได้ภาระมากขึ้นอะไรเงี้ยอันเดียวกันนะคล้ายๆกันนะมันจะมีภาระมากขึ้นมีตำแหน่งมากขึ้นนะครับแต่เงินเงินก็ได้ตามนั้นด้วยนะครับถ้าทำการกลุ่มค้าขายก็ได้เงินได้กำไรมากนะเดือนเดือนนี้นะตลอดทั้งเดือนเลยนะถ้าเป็นนักบริหารนักธุรกิจเดี๋ยวเดี๋ยวงานใหญ่ตามนั้นนะสบายสบายใจไปนะ ที่พอมาดูในเรื่องของเคราะห์ ตัวอื่นๆเนี่ยนะครับอ่าพอจะมีมาถึงดวงถึงชะตามากไหมนะครับมีอยู่แล้วนะเรากรกฎสักอย่างนะครับเพราะจากการเจ็บป่วยนะบางทีเราลุยเราโหมงานเต็มที่นะครับบางทีก็ไม่ได้อยากโหมงานเต็มที่หรอกเขาเรียกว่าอะไรล่ะงานหน้าที่ตัวเราก็ทำแต่มันมีปัญหาวุ่นวายหลายอย่างอะจุกจิกจุกจิกนะอยู่ดีมันก็เกิดขึ้นมาให้เราได้แก้ไขนะมาให้เราได้เกิดความเครียดความปวดหัวนะเป็นพักๆนะไม่ได้มามาตลอดแต่บางคนก็โดนตลอดไงเราโดนเป็นพักๆนะครับ คนนู้นก็ปวดหัวคนนี้ก็ปวดหัวนี่แหละเขาเรียกว่าความเครียดสะสมพอมันเกิดความเครียดสะสมนะครับเดี๋ยวมันจะทรุดมันจะป่วยนะครับร่างกายจะเริ่มมีความเสื่อมโทรมให้เห็นแล้วนะใครที่ไม่ดูแลตัวเองดีๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเริ่มนะเริ่มแล้วนะอ่ากรกฎเนี่ยนะครับเริ่มป่วยจากสภาพภูมิคุ้มกันของตัวเองนะอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องหันกลับมาดูแลตัวเองให้ดีๆหน่อยแล้วกันนะเริ่มจากเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับเพราะนั้นทายในเรื่องของการเจ็บป่วยเนื่องจากสุขภาพนะแต่ในเรื่องของบาปเคราะห์องค์อื่นๆเนี่ยเช่นเคราะห์อุบัติเหตุนี้อยู่ที่หลักๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้เด่นชัดนะครับแต่ถ้าว่า บางคนเนี่ยนะมีดาวบางองค์ที่โคจรมาทับลักแล้วมันไม่ดีเนี่ยนะก็กลายเป็นว่ามีเคราะห์แบบนั้นเกิดขึ้นได้บ้างนะแต่เปอร์เซ็นต์ต่ำอะนะเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากกรกฎทางประเทศนะครับเพราะฉะนั้นกรกฎทางประเทศระวังเจ็บป่วยจากภูมิคุ้มกันจากทางร่างกายซะมากกว่านะ มาดูในเรื่องของบริวารนะครับมาบางทีเราทำอะไรหลายอย่างในหน้าที่มันจะใหญ่ขึ้นบริวารมาสมหวังสมใจไหมล่ะทายดีเลยนะบริวารเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าบริวารจากงานนะนะบริวารจากงานนะลูกน้อง มาสร้างรายได้มาสร้าง ทำอะไรสั่งอะไรไปทำได้นะทำได้ให้เราเกิดความภาคภูมิใจนะเขาได้ดีเราได้ดีไปด้วยนี่มันอารมณ์เป็นไปในลักษณะแบบนี้นะบางทีมีแบบว่าลูกน้องทำดีลูกน้องก็ได้ดีไปไม่ใช่นะเดือนนี้นะผลงานของลูกน้องมาเป็นผลงานของเรานะครับผลงานของเราก็ช่วยเหลือลูกน้องก็เรียกว่าเกื้อหนุนกันไปนะแต่ลูกน้องจะมาช่วยเรามากกว่านะอ่าก็ถือว่าดีตลอดทั้งเดือนนะครับทางด้านของหัวหน้าล่ะอ่ามาเป็นอย่างไรบ้างนะครับหัวหน้างานเนี่ย ก็ถือว่าอ่ามาช่วยเราได้นะครับแต่มันช่วยในลักษณะว่าเราต้องคุยอะนะถ้าบางทีเราทำผลงานมาดีปุ๊บเราเงียบเก็บเงียบไว้นะ มันก็ดีของเราอยู่คนเดียวนะคนอื่นเขาไม่รู้ไงนะเพราะว่ามันมีดาวบ่งบอกอยู่แล้วว่าเดือนเดือนนี้นะครับกรกฎาคมถ้าเรามีผลงานอะไรไปบางทีมีผลงานดีๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องนำเสนอนะให้เขารับรู้บ้างเพราะบางคนไม่รับรู้ไงนะหัวหน้าบางคนไม่รับรู้แล้วพอเรานำเสนอให้เขารับรู้อ่ะเขาเห็นผลงานเราแล้วนะก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามานะครับในส่วนของการประชุมก็จะมีคนที่ประชุมบ่อยๆนะเดือนนี้คงประชุมทีบ่อยกว่าเดิมนะครับอ่าแต่ก็ดีไงนะเพราะว่าเหมือนได้ใกล้ชิดระหว่างเรากับหัวหน้างานพอได้ใกล้ชิดกันได้รู้ผลงานเราถูกไหมแล้วก็ไม่ต้องไปเสนอตอนไหนแล้วก็ แสดงผลงานให้เห็นในที่ประชุมนะครับและผลงานเหล่านั้นแหละนะจะมาเป็นตัวเติมนะทำให้เราได้รับหน้าที่ใหญ่นะเกิดขึ้นทำให้มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะครับตั้งแต่กรกฎาคมนี้ไปนะก็อย่าลืมทำบุญทำกุศลนะหนุนดวงหนุนชะตาให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับเช่นตักบาตรไหว้พระธรรมดานี่แหละนะนั่งสมาธิบ่อยๆนะเดี๋ยวดวงกุศลของ บุญของเราก็จะเสริมให้ดวงเรานะครับมีบุญมีกุศลนะครับหน้าที่การงานก็จะใหญ่ตามนั้นด้วยนั่นเองนะครับทางด้านของความรักนะความรักความสมหวังความสมใจเนี่ย คือเป็นเดือนของการหาเงินหาทองนะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องความรักเราก็เลยมองไปเป็นลักษณะไม่ได้เสียนะแต่เป็นช่วงจังหวะว่าเราเนี่ยจะต้อง เขาเรียกอะไรอะจิตใจมันไปอยู่กับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องตำแหน่งหน้าที่จะขึ้นไหมจะใหญ่ไหมเงินจะได้มากไหมเนี่ยนะครับอาจจะเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนั้นไปแต่คนรักก็จะเข้าใจนะครับยิ่งถ้าคนรักทำงานร่วมกันทำงานที่เดียวกันเนี่ยก็เรียกมาร่วมกันหาเงินหาทองนะบางทีเปิดร้านร่วมกันนะมาร่วมกันหาเงินหาทองทำดีนะเพราะฉะนั้นความรักความหวานชื่นยังคงมีอยู่แม้เราจะเต็มที่กับในเรื่องของงานและเต็มที่กับในเรื่องของอ่าหาเงินหาทองนั่นเองครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความร่ำรวยมีแต่ความร่มเย็นมีความสุขในครอบครัวทั้งทางกายและทางใจ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เทอญ